พยากรณ์อากาศวันนี้ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเช็คฟ้าฝนกันเลยค่ะสำหรับวันนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสและมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งในภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออก พี่ๆน้องๆบริเวณดังกล่าวระวังสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ด้วยนะคะสำหรับร่องมรสุมพัดผ่านตอนล่างของภาคใต้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่างลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับพยากรณ์อากาศแต่ละภาคภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคอีสานจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะคะได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สาม สิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสและมีฝนเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย